อะไรให้มาดูอะไรเนี่ย
ดูคุรุ
โอ้ย นี่ท่านผู้ชม
กันไกล
กรรไกรยี่ห้อ Total
เก่าจัด
ใช้ดีคมจัด
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ให้ดูล้อไม่ใช่เหรอพี่
ฮะ
ให้ดูล้อไม่ใช่เหรอ
ล้ออะไรครับล้อเกวียน
ล้อเกวียน
เฮีย
ล้อพีระมิด ไม่กี่พัน
โอ้ย มันก็ราคาหลักหมื่นสองหมื่นนะพี่โอ๊ต
ประมาณนั้นนะพี่
แล้วไปดูอะไรเนี่ย อันนี้
ไฟหน้านี่คือก็ไฟหน้าหรือว่าเอาเป็นไฟเลี้ยวทางของ
เป็นล้อพี่
คนจะด่าพี่นะ โอ๊ต นี่ล้อก็เก่าๆมือสองใช่ไหมเนี่ยดูคราบมือสอง
ด่าไหม ให้เขาไปหาราคากันเองไหม
มือสอง
ครับพี่
ดู
ให้เขาไปหาราคากันเองไหม
เหนียว
อันนี้คือผมมาให้เขาปัดใหม่ผมชอบสีแบบนี้ ให้เขาทำสีใหม่
นี่ Made in Spain
ครับว่าพี่เอาเป็นไฟเลี้ยวหรือว่าเอาเป็นไฟหน้า
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะทำไมขนพี่ลุก โอ๊ตบอกราคาได้ไหมคอนเทนต์นี้
แล้วแต่ขายครับ250,000 300,000แล้วแต่แล้วคนขายกันซื้อขายกันมันไม่มีราคากลางพี่
เป็นราคาพอใจ
ราคาพอใจพี่
อันนี้แกพอใจที่เท่าไหร่
ผม200,000 250,000พอใจ
ความดันไม่ขึ้นแล้ว
ผมก็งง
แกพอใจที่250,000
ผมก็งงการซื้อผมอยากได้มาใส่รถเก่าผม
เชี่ย อันนี้เป็นอาร์กอน พีระมิด
พีระมิดพี่
Made in Spain
สเปนครับ
เป็นงานมือสองราคา250,000เป็นราคาที่อดชอบพอใจ
พวกมันเป็นที่กดที่ขาเลยพี่น้อง
เงินเก็บพี่ทั้งชีวิตเลยนะโอ๊ต
มันเป็นล้อที่แบบบางทีแบบ มันซื้อขายได้พี่สำหรับพวกรถที่แบบ
แกจะเอามาใส่อะไร
ผมว่าจะใส่รถเก่าแต่ไม่รู้ใส่รุ่นไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ใครเจอรถพี่โอ๊ตครับอย่าขโมยรถ
ได้ครับได้ให้ผม
ขโมยขอบล้อ ไม่กี่พัน
มีใส่โอ้โหคนใส่เยอะพี่แล้วใส่เยอะไหมก็ต้องไม่เยอะหรอกแต่ถ้าแบบ
ฮะ
ที่ว่าสุดๆกันแล้วเขาก็ใส่กันนะเงี้ย
โอ๊ตแกสุดนะ
ไม่ใช่พูดถึงใส่แบบล้อในที่สุดของล้ออะไรเงี้ย
ไอพี่ถามเล่นๆนะ ล้อยัง 250,000รถโอ๊ตเท่าไหร่
ครับ ยังไม่รู้เลยยังไม่ทำเลย เพราะเครื่องก็ไอ้นี่ไปแล้วไง
อย่าพูดนะว่าโครงชุบทอง
เครื่อง มา
เออ
โครงสนิมว่าจะสนิมด้วย
สนิมอะไร
ถังหน้าไงไอ้คันเดิมมาเครื่องทาเกะ
คนลุกว่ะ
คันนั้นอ่ะ ใช่
ท่านผู้ชมไปละ ราคา
ได้อย่างบ้าน
250,000 อันนี้ขนกูลุกจริงเลยเนี่ย
ไฟหน้ามีเหรอ
มี
ไปแล้วครับ